เอาตังมาก่อนสี่สิบ
อืมสีแดงอีกดอกหนึ่งก็แล้วกัน
เฮ้ยอย่าหยิบเกินนะ
อย่าไปบอกใครนะว่าครูซื้อ
ดันชมาแล้ว ตะลึงอะดิตะลึงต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 ึงเฮ้ยหยุดต้องสั่งตัวเองให้หยุด Baby duck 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 baby duck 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 baby duck ก้า บูลลี่บูลลี่
เด็กหญิงปุ๊กกี้ก็แล้วกัน
ไม่ธรรมดาจุกรูไม่ธรรมดาจุกกู
พอเหอะ
บูลลี่บูลลี่
กราบสวัสดีมิตรรักแฟนเพลงท่านวันนี้ชายกายจะมาขายดอกไม้ ก็อยากให้ทุกคนสนับสนุนร้านดอกไม้แบบผมนะนะ
โอ้โหหากันขนาดเนี้ยผมไม่ต้องเปิดตัวแล้วมั้งวันนี้พับกบ
พบกับ
โอ้ยไม่รู้จะเล่นมุกอะไรแล้วมุกตัน
อะไรเนี่ยเจ้าอ้วนวันนี้มีแข่งขันดอกไม้วันวาเลนไทน์ไงอย่าลืมส่วนแบ่งของผมนะ
เอ้าเมื่อกี้ติดที่ขางเปลี่ยนแล้ว
เปลี่ยน character แล้วดิ
วาเลนไทน์ปีนี้หมาไม่เห่าสักตัวเลยเว้ย
เอ็มโลมานี่มา
อ้าว มีอะไรจะอวด
ไม่เห็นเหรอเนี่ยดอกไม้
ระดับเจ๊อะนะไม่ต้องซื้อเดี๋ยวหนุ่มๆก็ให้กันให้ลืมไม่ล่ำ
โอ้ขี้โม้ว่ะเห็นปีที่แล้วซื้อดอกไม้ให้ตัวเอง เป็นไรอ่ะ
หายใจไม่ออก
ดูสินะไปพูดจี้ต่อมันเศร้าทั้งวันแล้วมั้ง
โอ้น้ำตาอาราเล่
จระเข้
เออจระเข้
ไปเข้าห้องน้ำดิ ไม่ได้ปวด เศร้าอยู่
น้องซื้อดอกไม้ให้ลูกพี่หน่อยไปจะได้หายเศร้า
ใช้ยังไง
สติ๊กเกอร์สิบบาท
ดอกไม้ก็สิบบาท
แต่ดอกไม้มีสองแบบนะเลือกเอา
ตังมาหน่อยดิ เอาเท่าไหร่สี่สิบ ขอบใจ
อ่ะเลือกเอาเลย
สติ๊กเกอร์แผ่นดอกไม้สาม
เอาตังมาก่อนสี่สิบ
อืมสีแดงอีกดอกหนึ่งก็แล้วกัน
เฮ้ยอย่าหยิบเกินนะ
ติ๊กเกอร์เอาวันไหน
ดวงเล็กได้คุ้มๆดี อ่ะเอาไป ให้ข้าวถือให้ดีเมื่อย แล้วจะไปเช่าทำไม ดอกไม้ในมือเอาไปประกวดกับเขาเดี๋ยวน้องสละสิทธิ์เอง
เอ้าเป็นคน ดีเฉย
เวลาประกวดอาจจะได้สู้เขาได้
มันจะดีหรือ
ดีสิ
พอดีแล้ว
ยังไม่พอหน้าเราจะต้องสดใส
เฮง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 
ค้าขายร่ำรวยอย่าลืมส่วนแบ่งนะ
อุ้ยนี่ก็หาแต่ส่วนแบ่งขายให้หมดก่อนสิปะโท
อ้วนผอมที่ฝากซื้อได้ปะ
ได้ดิลูกค้า วี ไอ พี แต่ไม่ขายให้และซื้อสติกเกอร์หัวใจร้านอื่น
ใช่ใช่
ไม่ได้ซื้อแต่หนุ่มๆเขาติดกันให้ฝากอ่ะ
จริงเหรอ
จริงสิ
แน่นะ
แน่สิโอ้ยอ้วนอ้วนพอก่อนนะอย่าร้องต่อกุหลาบหนึ่งร้อยบาทอ่ะได้กี่ดอก
สิบ แต่ถ้าอยากชนะเอาสิบห้าไหมล่ะ
ดีมากส่งเสริมการขาย
ไม่อ่ะอ้วนแค่นี้พอ
อ้าวหยิบไปเลยสิบดอก
อืม
อย่าเกินนะ
โหอ้วนไม่โกงหรอก
ไม่เอาสักสิบห้าเหรอ
พอแล้วแค่นี้นะก็ชนะพวกนางเป็ดใส
ๆถ้าไม่พอลงมาซื้อใหม่ได้นะ
ได้อ้วน ยังไงวันนี้ปุ๊กกี้ก็ต้องชนะประกวดจำนวนดอกไม้ได้เยอะที่สุด นี่ Valentine Contest ปุ๊กกี้ชนะใสๆค่ะ
อะไรเนี่ยปีนี้ไม่มีใครให้ดอกไม้จี๊ดเลย เอ้าตรงนี้มีขายด้วยเหรอ
เชิญครับคุณส้มจี๊ดสิบบาทราคาเดียวทั้งสติกเกอร์แล้วก็ดอกไม้
ก็ดีเหมือนกันอ่ะหกสิบบาท
ได้หกดอกครับ ขอบคุณครับ โอ้ใกล้หมดแล้วผม
อย่าไปบอกใครนะว่าครูซื้อเข้าใจไหม
ครับถ้าเพิ่มอีกสองดอกไม้บอกเลย
อืมไม่มีตังค์แล้วหมดอย่าลืมนะ
ครับถ้าไม่พอลงมานะครับ
ก็บอกว่าไม่มีตังค์ไง
มาใช้ อืม
อ้วนดอกไม้นิดจ้า
สั่งสี่สิบบาทจะชนะได้ยังไง
มีคนสั่งมากกว่าข้าอีกเหรอ
ปุกกี้นะสิบดอก
จะตกใจทำไมอ่ะก็แค่ซื้อเพิ่ม
มันจะเกินหน้าเกินตาก็ไปแล้ว
ยอมไม่ได้นะเนี่ยยอมไม่ได้
เจนี่ยอมไม่ได้ ไหนมันสิบดอกใช่ไหมเพิ่มไปอีกสิบเป็นสิบสี่
แบบเนี้ยชนะใสๆ
แก้วส่งเงินมาด้วยดิ
แน่ใจนะว่ามันสิบดอกอ่ะ
จะไปโกหกเพื่ออะไร
เอออ้วนไม่น่าโกหกหรอกถ้าไม่จำเป็นอ่ะ
โกหกหรือเปล่ามองตาสิ
ไม่น่าเชื่อถือเลย
เอาเร็วๆ เดี๋ยวดอกไม้หมดนะมัวแต่ซุย
ของพี่นิดสิบสี่ณจุดจุดนี้สี่ก็แล้วกันณจุดจุดนี้อีกห้า
อืมเฮงเฮง
ส่วนแบ่ง
คุยอะไรกันอ่ะรำคาญ
ไม่มีครับคุณลูกค้าเฮ้ยอย่าหยิบเกินนะคุณดัก
พี่นิดสี่วันนี้ต้องชนะ แน่ใจนะปุกกี้แค่สิบอ่ะ
แน่ใจดิ
กลิ่นของชัยชนะมันช่างหอม
เพิ่มสติกเกอร์สักสามแผ่นน่าจะดีนะ
ไม่อะเงินหมดละ ไปละ <laughs> ยายปุกกี้ ยายปุกกี้ประกวดดอกไม้ปีนี้นิดต้องชนะ
อะไรดะซ่อนอะไร
อย่าแจ่นได้ไหมอย่ามองอย่ามองแล้วก็อย่าอิด
บ้าบ้าบอบอ
มีแค่นั้นเองเหรอกี้
อะไรอะไร
ข้ารู้แผนการของเองหมดแล้ว
บ่นไรนางรัก
พี่ริ้วมาช้านะ
ไม่ช้าหรอกชีวิตยังมีพรุ่งนี้เสมอ
แต่ถ้าสมอ
อยู่ในเรือ
อืมหาไปแล้วหนึ่งตับสมออยู่ที่เรือแต่สะดืออยู่ตรงนี้
มาซื้อของกันดีกว่าเดี๋ยวแพ้ นี่นี่เลือกเลย
อืมผมจ่ายตังค์แล้วนะ
โอ้ยี่สิบจะไม่พอได้ไงล่ะเขาซื้อกันนะยี่สิบสามสิบ
เอองั้นยอมแพ้ดีกว่า
โอ้ยได้ที่สองก็ยังดี
เหมาเหมาเลยเหมาเลยอย่างเงี้ยร้อยยี่
ขอดูตังค์แป๊บ ค่าจ่ายไปยี่สิบครบ
เฮ้ยซื้อสติกเกอร์ด้วยสิถ้าไม่แปะมันไม่เฟรียวนะ
แผ่นเท่าไหร่
สิบบาท
อ่าเอาไป
เอาแบบไหนอะ เนี่ย
อันนี้
โอเค ใช่สิบบาท
เด่นยังอ้วน
โอ้โห ชนะแน่นอน
แน่นอนแน่นอนที่เหลือของผมนะ
เหมา
ผมชนะชัวร์นะ
ชัวร์ชัวร์ผมไม่เคยโกหกใครถ้าไม่จำเป็น
มันพูดอะไรของ
ชนะแน่ไปเลย โอ้ยใช่หมดแล้ว
ส่วนแบงส่วนแบง
เฮ้ยใจเย็นๆนี่อีกสองปีส่วนแบ่งได้
อ้าว
ล้อเล่น
นางเป็ดแพ้แน่นอน
พูดกระไรรำคาญจริงๆ
ลูกพี่สู้สู้ลูกพี่สู้สู้ลูกพี่
เฮ้ยหยุดเดี๋ยวคำมันจะเพี้ยน
วายมีแค่นั้นลือจะเอาเยี่ยงไรมาชนะเฮ้อ
เสียใจซะเหลือเกิน
ดันชมาแล้ว
เฮ้ย ตะลึงอะดิ
ตึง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 เฮ้ยหยุดต้องสั่งตัวเองให้หยุด
อะไรของมัน
นัดเองต้องหยุดหยุดเดี๋ยวนี้หยุดให้ได้
กินยาบ้างนะเพื่อน
ยาคูไม่มีมีแต่บีทาเก้น
โอเค
ฮึกอะไร
ไม่มีอะไรหรอกเองมันสวย
เออรู้รู้
อ้วนชัวร์นะ
เออชัวร์
อ้วนอ้วน
เออได้ได้ได้คน
Valentine Contest Popular Vote เริ่มนับคะแนนได้เลยค่ะ ของจี๊ดก็ได้เยอะเหมือนกันนะคะ
อ้วนค่าคอมอ่ะ
โอ้ยนี่ก็ห่วงอยู่อย่างเดียวอ่ะ
ใครมั่นใจว่าผลโหวตดอกไม้ของตัวเองเยอะที่สุดออกมาค่ะ
เป็นเช่นนั้นต้องออกไปฉายซะหน่อย
ไม่จะเป็นสู้เกินไม่ได้ เด็กหญิงแยมโร มั่นใจมากเลยเหรอคะ
มันมาค่ะ
งั้นใส่ลงในตะกร้อค่ะ
ตะกร้าค่ะ
ค่ะ
ดูดีๆน่ะค่ะ
ยำโรผลโหวตดอกไม้สามดอก
ลูกพี่ฉัน
น้อยลิตรกระจิตลิต
อย่าบูลลี่ค่ะ
เชิญนั่งที่ค่ะหมดสิทธิ์แล้วแบบนี้หมดสิทธิ์
ไม่ให้กำลังใจเลย
เด็กหญิงแพรรี่เชิญค่ะ
สละสิทธิ์ค่ะเพราะยังไงหนูประกวดไปก็ชนะ
มันเหลือเกิน
แพรรี่สละสิทธิ์
ผมเป็นคนขายผมสละสิทธิ์ครับ
ผมก็เป็นผู้ช่วยผมขอไม่เข้าเหมือนกัน
ไม่มีชื่ออยู่แล้วไม่เป็นไรเด็กหญิงปุ๊กกี้ก็แล้วกัน เด็กหญิงปุ๊กกี้ขันอะไรคะ
ขันอะไรคะขำค่ะขันน้ำมันไก่ส่วนก้าก้ากับนางเป็ดค่ะ
อ้าวแต่ก็ไม่เป็นไรหรอกพอนิดจะไม่ตอบโต้
เชิญค่ะเด็กหญิงปุ๊กกี้
นี่เป็นยังไง
โอ้โหชนะแน่
เฮ้ยพอๆกับเราเลยเฮ้ยหรือเรามากกว่า
เชิญค่ะเด็กหญิงปุ๊กกี้
หนึ่ง สอง สาม
สี่ ห้า
เดี๋ยวเธอใส่จบครูไม่ไหลโยกพอดีเลยเหรอ
แล้วครูจะโยกทำไมล่ะคะ
Six seven eight nine ten
นี่โอ้มากกว่าสามเยอะ
ใช่ค่ะ
บุลลี่บุลลี่
ปุ๊กกี้สิบแน
ชนะเลยไหมคะชนะเลยไหมคะ
เดี๋ยวรอเพื่อนอีกสองคน
ชนะเลยไหมคะ
ใจเย็นๆเดี๋ยวมีพริกเผา
พริกโผค่ะพริกเผาไว้ใส่ในต้มยำน้ำข้น
นั่งทานจะอร่อยดีนะ
เดี๋ยวมีสลบกับผลโหวต
อุ๊ย
ต
ทำไมอ่ะ
เอ็งบอกอยากสลบอะ
ดูล้อออกไปดิชนะใสๆอ๋ออยากกินต้มยำน้ำใสไม่มีอะไร
อ้วนว่าไงนะ
อุ๊ย จะโดน baby face ของนิดอยู่แล้ว
มีแต่ baby duck baby duck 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 baby duck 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 baby duck
ตอนนี้นำสิบคะแนนหรือ ten point
สำเนียงดีเหลือเกินนะคะ
ว่าไงนะไม่ชัดเหรอ
ชัดแล้วค่ะเขายังคำนึงตาหนูบอดแล้วค่ะ
อ่ะพี่ริววางนับแนนค่ะ
ค่ะ วัน เดือน ปี
ไอหยุดค่ะ คุณนับอะไรของคุณเนี่ย
หนูหนูหนูนับเพียดค่ะสามแล้วนะคะ
สี่ห้า หกเจ็ด
อ๋อเจ็ดตึงดึงมิทีนมาแล้วค่ะ
ผิดแล้วค่ะ รับขนมจีบซาลาเปาเพิ่มไหมคะ
เจ็ดเซเว่น
หยุดเล่นเลยค่ะแปดเก้าสิบสิบเอ็ด
อ๋อเซเว่นอีเลเว่น
พอเหอะค่ะสิบสอง
สิบสองค่ะตบมือ
อ้าว
อ้าวก็คุณไม่ซื้อเพิ่มเองอะ
ไม่ได้ผิดที่เพื่อนผม
บอกให้ซื้อไม่ซื้อ มั่นใจอยู่ได้
บุลี่บุลี่
เป็นอะไรของมัน
สิบสองกลับขึ้นมานำตบมือ เดี๋ยวหยุดก่อนค่ะ ครูเขียนไม่ได้ สิบสองริ้วล้อชนะแน่นอน
นางเป็ดแพ้แน่นอน
สามเงียบไป
บุลลี่บุลลี่
ปีนี้ขอคว้ารางวัล Popular Vote ก็แล้วกัน
คนสุดท้ายเด็กหญิงเทนนิสคาดว่าแพ้แน่นอน
มีแค่นี้จะไปชนะหรือ
ใครบอกสู แท้แดง
อุ้ย เฮ้ย
อ้วนก็เธอไม่ซื้อเพิ่มเลยอ่ะ
ไม่มีที่เพื่อนผมไม่มีที่เพื่อนผมนะ
อะไรของเธอเนี่ยกระมิดกระเมียนกระปุกกระปิกปุกลุกปุกลิก
ไม่ธรรมดาจุกรูไม่ธรรมดาจุกกู
พอเฮ้อะนับแน่นนับแน่น
หนึ่งสองสามสี่ ห้า หกเจ็ด แปดเก้า สิบสิบเอ็ด
สิบสอง
โอ้ยเท่าริ้วล้อ
จะไปเท่าได้อย่างไรคะในมือนิสอีกสอง สิบสามและสิบสี่ สิบสี่กุมภาวันวาเลนไทน์เบิ่งนะคะครูสิบสาม สิบสี่
รางวัล Popular Vote คือครูส้มจี
เดี๋ยวก่อนนะคะครูหนูนิสค่ะ ลงบันทึกแน่นเดี๋ยวหาว่ามัวซัวกัน
รางวัล
หนูขอประกาศเองค่ะ รางวัล Valentine Contest Popular Vote ได้แก่ หนูเทนนิสสิบสี่คะแนน
อุ้ยอุ้ยโกงโกงโกง
อุ้
อาเบาเบาถือว่าเราร่วมสนุกกัน ส่วนดอกไม้ทั้งหมดครูจะเอาไปจัดกิจกรรมที่โรงเรียน
แต่ยังไงปีนี้นิสก็ชนะเพื่อนๆนะจำไว้ ยกมือให้ทีค่ะ
อ้วนนะอ้วน
ก็บอกให้เหมา
ปีหน้ากี่จะเหมา
โอ้ยถ้าเหมาตั้งแต่แรกชนะไปแล้ว
Three point
บุลลี่บุลลี่
อ้วนหนูนัสเหมาเลยนะทำไมแพ้อะ
ก็หนูนิดเขาซื้อเยอะกว่าเลยชนะ
โลกไม่สงบสุขแล้ว คุยสามเดือนสี่เดือน
ห้าเดือนคุกกี้
เออ นั่นแหละ
ขอมอบรางวัลให้เจ้า ผู้ชนะต้องมีรางวัลสิ
จำไว้นะเพื่อนๆ นิสชนะในปีเนี้ย
สนุกไหมคะซีรีส์เพื่อนตอน
วันวาเลนไทน์โหวตจำนวนดอกไม้ใครคือผู้ชนะ ก่อนจบคลิปพวกเรามีคำถามด้วยนะคะ
ใครได้ดอกไม้น้อยที่สุด
ใครอะไม่รู้อะ
หนูนิสต้องแพ้เหรอนี่
แพ้อยู่แล้วเพราะแพรรี่สวยกว่า
อย่าลืมกดติดตามพวกเราทุกช่องทางตรงนี้ด้วยนะครับ